เขาเขาเกลียดในสิ่งที่ผมเป็น ดีกว่ารักในสิ่งที่ผมไม่ได้เป็น
หนึ่งสองสามไป
รถมอเตอร์ไซค์เธอแถมเธอแถมเสื้อเลยเอามาใส่นะเลยอยากเอามาใส่เลยผ่าถุงแม่ถังรถถังเสื้อนั่นแหละ
กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมชื่อเจ๋งนะครับ ชื่อจริงของผมชื่อว่านายภูบดินทร์บุญคง เป็นเด็กม หก ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายไหมนะครับ
ซึ่งความฝันของผมนั้น ผมเคยคิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว ว่าต้องการที่จะสร้างภาพยนตร์ของผมขึ้นมาเอง สักเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่ง
I'm pretty interesting about the movie.
หนูไม่รู้นะคะว่าพี่จะเลือกหนูไหมแต่หนูเลือกพี่แล้วค่ะ
You can do everything たとえ道に迷っても必ず
ขยับเข้ามาได้ไหม
ผีพายทั้งสี่ทั้งสี่ทิศ จงมาหาข้า พูดครับใช่ปะพูดครับใช่ไหม
น้ำตาที่ไหลยังมีวันจางหาย
You can do everything たとえ道に迷っても必ず。